สวัสดีครับเพื่อนพบกับพี่เสือเช่นเคยช่อง Good Smile แล้วครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเก็บ BP ในเกม Lumia Saga เช่นเคย ขอบคุณแมวน้อยทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังครับว่าเกมไง ไปดูกันเลยครับ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่า BP ของตัวละครทำไมเวลของตัวเราน้อยจังทำไมมันเวลเยอะแต่ว่า BP น้อย เป็นเพราะอะไร ไปดูครับ ตรงนี้ครับ BP ถ้าเพื่อนอยากได้ BP เยอะก็มีวิธีแนะนำครับ คือ หนึ่ง ให้เพื่อนกดเข้าไปที่ dungeon ครับ ให้เพื่อนไล่ลง dungeon ธรรมดาฮีโร่ตำนาน คือเพื่อนๆไล่ลงไว้ให้หมด ในแต่ละวันให้เพื่อนๆทำให้หมด ก็จะได้ BP เยอะพอสมควรครับสำหรับสายฟรี แต่ว่าถ้าเป็นสายเติมเพื่อนๆมีตังค์เยอะเพื่อนก็เติมได้ มันก็จะให้ BP เยอะเหมือนกันครับ แล้วก็มาเก็บสะสม ตัวนี้ครับ ฝึกฝน เพื่อนๆก็ไล่เก็บไปเลย คือไล่ยาไล่อะไรก็ว่าไป หมูหมากาไก่ก็เก็บไปครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ การย้ายออฟของตัวละครเข้ามาที่ติดตั้ง ย้ายออฟ พวกแก่นเวท พวกชุดแบบนี้ครับ คือย้าย ย้ายออฟของเสื้อผ้า ถุงมือเครื่องประดับ เพื่อนๆก็ย้ายไป ย้ายไปให้ได้เยอะสุด ก็ได้อะไรใหม่มาก็ แต่ว่าเพื่อนก็ต้องขยันนิดนึงครับ ก็คือย้ายไปเรื่อย ก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆ และอีกวิธีนึงก็คือ สัตว์เลี้ยงครับ สัตว์เลี้ยงของตัวเรา ให้เพื่อนฝึกฝน แล้วก็อัพดาวไปเรื่อยๆ เพื่อนๆก็จะได้ BP เยอะไปเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าเพื่อนกดเรียนรู้ มันก็จะเรียนรู้ไอ้ status ตรงนี้ มันก็จะได้ BP BP ด้วยครับ แต่ว่าเพื่อนต้องมีไข่ ไข่วิธีหาไข่ก็คือให้ไปที่จุดขาย หรือว่าเผาดัก หรือว่าประมูลกิว เพื่อนๆก็ไปซื้อมา ถ้าเป็นสัตว์สีฟ้าก็เป็นไข่สีฟ้า ถ้าเป็นสัตว์สีม่วงก็คือเป็นไข่สีม่วง เพื่อนๆก็สามารถที่จะเอามาอัพ BP ได้ ตัวละครได้ครับผม แล้วก็อีกทีนึงก็คือ ให้เพื่อนกดอัพอัญมณีครับ อัญมณี พวกหินตีบวกหินอะไรทั้งหลาย ก็คือให้เพื่อนกดอัพเลเวลไปแบบนี้ครับ แต่ว่าท่านเพื่อนไอ้นี่ก็คือมันจะใช้เพชร แต่ว่าเราไม่ต้องใช้เพชรครับ คือเราก็ไปที่ร้านค้า แล้วเราก็ไปที่เอ่อเพชร อันนี้คิดตังครับ เนี่ยครับ เพื่อนก็ สามารถที่จะซื้อได้ด้วย เงินที่เป็นสีชมพู ก็ให้เพื่อนซื้อไป มันใช้เจ็ดอันแปดอันครับในการอัพ ในแต่ละครั้ง เพื่อนๆก็ไม่ต้องไปซื้อไอ้ที่มันเป็นเพชรหรือว่าเติมตังค์ ก็ให้เพื่อนทำวิธีนี้ครับ วิธีสาม วิส่วนวิธีต่อไปก็คือไอ้วิธีที่อัพ อัปเกรด อัปเกรดอาวุธ คือให้เพื่อนๆเข้ามาที่อาวุธ และเพื่อนก็จะเห็นไอ้อาวุธแบบนี้ เพื่อนๆก็อัพ อัปเกรดการเปลี่ยนแปลง ก็คือดัดแปลง ให้เพื่อนกดดัดแปลงอาวุธหรือว่าชุดเสื้อผ้าเครื่องประดับอะไรก็แล้วแต่ เพื่อนๆก็จะสามารถที่จะได้ BP มาครับ แล้วก็อีกวิธีนึงก็คือให้เพื่อนเข้าไปที่สมุด ให้เพื่อนไปอัพ เกรดสมุดของตัวละคร นี่ครับ คืออัพไปเรื่อยๆ โดยการสะสม สะสม จาก monster สะสมจากค่า ประสบการณ์ ที่เราเป็นฝูงมิตรกับ เอ็น พี ซี ของเรา ตกปลา ขุดแร่ หรือว่าถ่ายรูป ตรงนี้เพื่อนๆก็จะได้ BP มาเหมือนกันครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเป็นสายฟรี ก็แนะนำให้เพื่อนๆลง dungeon สีทอง ทุกวันไปทุกวัน มันก็จะได้ BP เยอะ เยอะขึ้นครับ เยอะมาก เนี่ยลงตำนาน ถ้าเพื่อนเวทสูงกับเพื่อนก็ไล่ลงไปเลย ลงกับเพื่อนก็ได้ หรือลงกับไอ เอ ไอ ก็ได้ นี่ครับ เพื่อนๆก็จะสามารถจะได้ BP เยอะในแต่ละวัน ให้เพื่อนขยันทำเอา ครับผม เกมนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน หากเพื่อนมีข้อติชมอะไรก็ สามารถจะคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้ ขอบคุณที่รับชมรับฟังรับฟัง ขอบคุณแมวน้อยทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ